เนาะเรามาดูตัวเลือกแรก ศึกษาวิธีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ประเภทต่างๆเนาะจากแหล่งความรู้และให้ทางครอบครัวผลิตขึ้นใช้เอง อันนี้แหละดูจะดีเนาะรู้จักปุ๋ยอินทรีย์ไหม เช่นที่เล่าให้ฟังไงปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักถูกไหมมันแบบปุ๋ยที่แบบเป็นน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย เนาะเขาก็จะมีวิธีการผลิตอยู่เนาะ ปุ๋ยจากวัชพืชจากมูลสัตว์เงี้ยปุ๋ยคอกรู้จักไหมลูก แบบนี้เนาะปุ๋ยคอกที่ ธาตุอาหารสูงคือปุ๋ยอะไรรู้ไหมปุ๋ยมูลค้างคาว ธาตุอาหารสูงมากเลยนะราคาก็มีราคาอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้อาชีพใหม่หรือยังลูก ไปตามถ้ำเนาะแล้วก็เก็บอะไรมาขายลูก มูลค้างคาวภาษาชาวบ้านคืออะไรลูกขี้ค้างคาวภาษาสุภาพคือ มูลค้างคาวลองดูแล้วนะสุดท้ายใช้อะไรลูกมูลตัวเองนะนะไม่ได้มูลตัวเองไม่ได้มีเชื้อโรคเยอะเนาะมาดูข้อ2ลูกหางานที่มั่นคงเงินเดือนสูงทำแล้วให้ทางครอบครัวเลิกประกอบอาชีพเกษตรกรรมโอ้โห อันนี้เป็นลูกกตัญญูชวนป่วยปีไปกอมากเลยนะเธอจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อะแม่เลิกเลยแม่เลิกเลยเดี๋ยวหนูเลี้ยงแม่เอง อะไรจะการันตีว่าหนูจะได้งานเงินเดือนสูง งานมั่นคงหาได้ไหมเอามั่นคงก่อน อย่างรับราชการเนี่ยมั่นคงถูกไหมสมมติเรียนจบไปสอบบรรจุเข้ารับราชการเนาะเงินเดือนสตาร์ทละ 15,000 บาท ถูกไหมมีสวัสดิการรักษาพยาบาลฟรีพ่อป่วยแม่ป่วยรักษาโรงพยาบาลของรัฐเบิกได้อย่างนี้มั่นคงใช่ไหมลูกประมาณนี้ถ้าไม่ทำผิดวินัยร้ายแรงก็ไม่ใครไล่ออกแบบนี้ ถูกไหมแบบนี้เป็นต้นดูรู้ไหมว่าโควิดที่ผ่านมาทำให้ครูได้แนวคิดเลยอะคือบางอาชีพอะเคยเงินเดือนสูงเนาะแล้วเคยรุ่งเรืองพอโควิดมาโอ้โหวูบเลยนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองอนาคตด้วยว่าอาชีพไหนดีเนาะประมาณนี้ข้อ2ไม่น่าจะเลือกแล้วข้อ1เก็บไว้ก่อนในใจ